เผย ห้า ราศีต้องขอบอกว่าปีนี้ดวงดีสุดๆจนฉุดไม่อยู่เลยล่ะค่ะ สวัสดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะคุณผู้ชม พอขึ้นปีใหม่หลายๆคนก็อยากจะเช็คดูดวงของตัวเองบ้าง ว่าปีนี้เป็นปีที่ดวงดีหรือเปล่า ถึงแม้ว่าหลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของดวงชะตา จึงไม่ค่อยชอบที่จะเช็คดวงเท่าไหร่ และส่วนใหญ่คิดว่าดวงชะตาไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นแน่นอน ถ้าไม่รู้จักทำงานใช่ไหมล่ะคะแต่ทว่าการดูดวงก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล และสำหรับหลายๆคนที่ชอบดูดวงอาจจะเป็นเพราะการดูดวงก็คือแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่ง ดังนั้นวันนี้เราจึงจะเผยถึงห้าราศีในปีนี้ ที่เรียกได้ว่าเป็นปีของเขาเลยล่ะ ทั้งจะร่ำรวยเงินทอง แถมยังจะหมดหนี้สินอีกด้วยล่ะค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง ราศีกุม คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม ชาวราศีกุมนี้จะมีดวงชะตาที่โดดเด่นในเรื่องของการเงินมากที่สุด เรียกได้ว่าปีนี้จะมีเงิน มีกินมีใช้ไม่ขาดมือเลยล่ะ ส่วนในเรื่องของรายจ่ายก็ยังมีค่าใช้จ่ายที่มาก แต่ก็อย่ากังวลไปนะคะ เพราะถึงแม้ว่ารายจ่ายมีมาก แต่รายได้ก็มีมากเช่นกัน และที่สำคัญปีนี้ของชาวราศีกุมเหมาะแก่การลงทุนมากที่สุดค่ะ สอง ราศีเมษ คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สำหรับชาวราศีเมษนั้น ปีนี้คือปีแห่งการได้กำไร มีเงินเข้ากระเป๋าอยู่ตลอด ยิ่งถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขาย ก็จะมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้น แถมยังได้กำไรดีจนทำให้รู้สึกตื่นเต้นอยู่ตลอดเลยล่ะค่ะ แต่ถึงแม้ว่าจะมีกำไรดีในเรื่องของธุรกิจ ในส่วนของผู้ที่กำลังต้องการลงทุน ชาวราศีเมษปีนี้ไม่เหมาะที่จะลงทุนนะคะ เพราะจะทำให้เสียมากกว่าได้ รวมถึงต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางด้วย อาจจะมีอันตรายเกี่ยวกับยานพาหนะ ทางที่ดีก่อนเดินทาง ควรตรวจเช็คสภาพรถ และขับขี่อย่างระมัดระวังดีที่สุดค่ะ สาม ราศีเมถุน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปีนี้ของชาวราศีเมถุน ถือว่าเป็นปีที่ดวงดีกว่าใครๆเลยล่ะค่ะ เตรียมตัวรอรับโชคก้อนใหญ่ จะมีรายได้เข้ากระเป๋าแบบไม่ทันตั้งตัว เรียกได้ว่าปีนี้จะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นมากกว่าในทุกๆปีที่ผ่านมา และสำหรับชาวราศีเมถุน ที่กำลังลังเลในเรื่องของการลงทุนเพื่อทำธุรกิจบางอย่าง ปีนี้เหมาะที่สุดเป็นปีที่จะทำธุรกิจอะไรก็ตาม จะได้กำไรดีมากๆ และธุรกิจที่ทำก็ยังราบรื่นอีกด้วยค่ะ สี่ ราศีพิจิก คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม ชาวราศีพิจิกจะมีดวงที่โดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน และยังมีโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งอีกด้วย แต่ก็มีข้อระวังก็คือ อาจจะมีปากเสียงกับคนในครอบครัว ปีนี้จึงต้องระมัดระวังในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ให้ดี เพื่อเลี่ยงการมีปัญหากับคนในบ้านค่ะ ห้า ราศีธนู คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสาม มกราคม ปีนี้ของชาวราศีธนูโดดเด่นในเรื่องของการเงินมากที่สุด ไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็คือช่องทางในการทำเงินของคุณ แถมปีนี้คุณยังจะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้น หนี้สินที่มีอยู่จะหมดไป แต่ก็ยังมีข้อระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอยู่ อาจจะถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลกันเลยทีเดียวค่ะ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ